สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ เรามาแล้วนะคะ ได้เด่นบนหลานมาแล้วเนาะ ชุดนี้นะคะเป็นแนวทางเด่นบนหลานและก็เด่นบนแอดชนกันนะคะ คลิปนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ทุกแนวทางที่ขอมาแอดทยอยลงให้เลยนะคะ ใครว่างก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แอดก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ไม่ว่างเนาะ ญาติๆ มานะคะ น้องๆ มา หลานๆ มานะคะ ค่อยๆ ทยอยต้อนรับกันไปนะคะ ทุกคนก็ไปพูดคุยกับเขาบ้างละค่ะ จะมาแต่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ สิมาแต่เฮ็ดคลิปหวยเนาะ <laughs> เทศกาลทั้งทีนะคะ เขาอุตส่าห์มาหานะคะ ไอ้เราก็นึกว่าเราจะว่างไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ FC นะคะ โอ้ บ่แม่นจ้ะ ไปซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ทำเองกินเองนี่แหละค่ะ เอามาดูนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเด่นบนแอดแล้วก็เด่นบนหลานชนกันนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วนะคะ เอาแบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเด่นรวมนะคะ ถ้าสำหรับเด่นบนแอดจะเป็นเด่นรวมหลักหน่วยหลักสิบนะคะ แต่แอดอาจจะมีเด่นหลักหน่วยเด่นหลักสิบนะคะ ให้อีกนะคะ คือจับ 3 ตัวบนนะคะ ตัวนี้คือเราเอาตัวเด่นมาชนกันก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ ถ้าเอาเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะ ก็คือ 5 งวดติดค่ะ จะได้เห็นสถิตินะคะ งวดนี้นะคะ ชนกันนะคะ แอดกับหลานชนกันที่ 70 นะคะ เข้าไปที่ 0 ค่ะ งวดนี้ชนที่ 47 นะคะ เข้าไปที่ 4 นะคะ งวดนี้ชน 58 นะคะ เข้าไปที่ 5 นะคะ งวดนี้ชน 92 นะคะ เข้าไปที่ 9 นะคะ นี่มันออก 795 เนาะ บนนะคะ บนอย่างเดียวด้วยค่ะ หรือมันจะไปล่างหรือหวาย บนแล้วค่ะ มันก็ไปอยู่แล้ว แต่สิพิจารณากันเบิ่งแล้วค่ะ อันนี้ชนนะคะ เอ้า งวดล่าสุดนะคะที่ออก 01120 นะคะ ชนที่ 1 นะคะ ชนที่ 1 แล้วก็เจาะเข้า 11 ด้วยนะคะ เน้นๆ เลยนะคะ หลายๆ ท่านก็ได้ก็ปังกันไป แอดดีใจด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วหมานแล้วเฮงแล้วปังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เลยนะคะ ก่อนที่แอดจะลงสูตรนี้นะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะขอมาแอดก็ต้องดูเด่นหลานก่อนละค่ะ เราต้องได้เด่นหลานมาก่อนนะคะ ของแอดน่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว ได้ตอนไหนก็ได้นะคะ เราก็ต้องรอของหลานก่อนนะคะ ให้นางทำให้ นั่งอยู่ข้างกันนี่แหละค่ะ ไม่ใช่อยู่กวงอยู่ไกลหรอกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนางก็กลับมอแล้วนะคะ เรียนเขาเรียนอะไรนะ โรงเรียนซัมเมอร์นะคะ ซัมมงซัมเมอร์อิหยังก็โอ้ยแอดก็จุบมาโดนนะคะ เอาไก่แรกออก ของเราเรามาเอาไก่แรกออกนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เด่นบนแอดนะคะ เด่นบนแอดนะคะ ชนเด่นบนหลานตัวนี้เป็นสถิติตัวเก่านะคะ บนชน1ตัวเดียวนะคะ FC จะไปก็ไม่กล้ายึกยึกยักยักนะคะแอดก็เตือนเลยค่ะ อันตรายเบาๆนะคะอุ้ยแอดก็กลัวเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนไพ่สิบยานเนาะชนตัวเดียว ขนาดชน2ตัวนี่ยังอุ่นใจอยู่นะคะ ชนตัวเดียวนี่หวายตัวใครตัวมันละค่ะ มาจริงๆนะคะ บนนะคะก็คือบนเนาะชนตัวเดียวนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ ตัวเน้นทั้งหมด7คู่นะคะ ตัวเน้นทั้งหมด7คู่จักดับอะไรล่ะคะลืมแล้วนะคะ จังหวะกันไหมค่ะ อันดับงวดนี้เราก็ลืมเนาะ นี่นะคะทุกคนเอามาดูกันเลยนะคะ ได้เด่นบนหลานแล้วนะคะ ได้เด่นบนหลานแล้วมาดูเด่นบนแอดเลยนะคะหูเด่นบนแอดเดินดีมากๆทุกคน อันนี้เป็นเด่นบนสูตรรวมนะคะ หลักหน่วยหลักสิบค่ะโอ้ขอให้เดินดีแบบนี้นะคะ อย่าหลุดนะคะอันนี้เอาเฉพาะหลักหน่วยหลักสิบนะคะ ก็คือ25งวดค่ะ เราใช้งาน25งวดหลุดนะคะ หลุด1งวดค่ะ คืองวดนี้มันไปหลักร้อยค่ะ หลักร้อยเราไม่นับก็คือคุณต้องหลุดค่ะ หลักร้อยนะคะ มันไปร้อยค่ะ ก็ถือว่าหลุดนะคะ เพราะแอดให้หน่วย10นะคะ เราดูหัวข้อเลยนะคะ ถ้ามันไปหลักร้อยก็แสดงว่าหลุดนะคะ เอา ใส่ละหนาไม่เฮ้ย สวยงามพระราม8นะคะ อยากให้ทุกสูตรนะคะ เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ กากบาทถูกนะคะแอดเป็นคนที่ชอบเก็บสถิตินะคะ ให้ FC ดูนะคะ เอาใส่ละเด่นบนหลานค่ะ นี่นะคะ ได้เด่นบนแอดมาแล้วนะคะ เด่นบนแอดมาแล้ว ตัวนี้เป็นเด่นบนหลานค่ะ เด่นบนหลานนะคะ เด่นบนหลานให้ไปที่ เด่นบนหลานให้ไปที่นะคะ781นะคะ4 7814ค่ะ อันนี้เด่นบนหลานก็เห็นกันไปแล้วเนาะแคปตึ๊ดตึ๊ดเด่นบนแอดนะคะ78901ค่ะ ชนกันแล้วนะคะมันคือส้นกันหลายตัวเถอะบาท สิเป็นจังไดเนาะบ่แม่นสิเมาเมิดบ่บนล่างค่ะ โอ้78901ค่ะ ชนตุ่มต่ำสนั่นเมืองแล้วนะคะ78901ค่ะ ชนกันนะคะ เรามาจับคู่เลยนะคะ ตอนนี้เรามาจับคู่เลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรแอดนะคะ งวดที่26นะคะ สูตรนี้นะคะรอดูนะคะว่ามันจะชนกันกับหลักสิบไหมถ้าสูตรนี้ของแอดนะคะ เด่นบนหลักหน่วยหลักสิบชนกันหลักสิบนี่อัดได้เลยทุกคน มันชนกันทีไรมาทุกทีนะคะ เราต้องรอดูด้วยว่ามันจะชนกันไหมนะคะ เพราะว่าแอดทำคนละสูตรนะคะ ทุกคนไม่ใช่สูตรเดียวกันนะคะแอดทำคนละสูตรนะคะ10บนแล้วก็หน่วย10บนนี่คนละสูตรนะคะเอามาดูกันเลยนะคะแอดก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วละค่ะ เด่นบนแอดนะคะ เด่นบนแอด เด่นบนหลานนะคะ เด่นบนแอดนะคะ 78901 นะคะ เด่นบนหลานนะคะ 7814 นะคะ 78901 นะคะ เด่นบนหลาน 7814 นะคะ บนนะคะชนแล้วนะคะ 3 ตัว โอ้ คือส้นหลายแถมงวดนี้ 781 ค่ะ 781 นะคะ งวดนี้ชนแล้วนะคะ ดับจักโตใดละลืมไปแล้วค่ะ ดับ เอานี้ไปก่อนนะคะ ดับจังว่ากันค่ะ หลายมือและแอดก็ลืมค่ะ หาสมุดบ่พ้อ จับคู่นะคะ แอดก็จับคู่นะคะ เป็น 77 ค่ะทุกคน 77 เลยนะคะ 77 78 71 74 ค่ะ 87 88 81 84 ค่ะ 97 98 91 94 ค่ะ 07 08 01 04 นะคะ 17 18 11 14 นะคะ เรามารอดูชุดบนนะคะ ชุดบนของแอดนะคะ สูตรแอดเองคือเด่นบน เด่นบนนะคะ เด่นบนแล้วก็หลัก 10 นะคะ 10 บนแล้วก็หน่วยบนนะคะ ว่ามันจะมีคู่ไหนชนในนี้ไหม แอดรู้สึกว่าชนกันจะมาหลายงวดแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เอา 2 สูตรนี้เทียบกันนะคะทุกคน 781 แอดก็วงกลมเลยค่ะ วงกลมตัวชนนะคะ 781 นะคะ ก็จะได้ 77 78 71 74 นะคะ 87 88 81 84 นะคะ 97 98 91 94 07 08 01 นะคะ 17 18 11 ยังอยู่นะคะ 11 ยังอยู่ครบบนเลยนะคะ แอดก็เอา 7 เอาตัวชนเนาะ 781 นี่ชนแล้วนะคะ 781 เราก็ตัดตัวซ้ำออกนะคะ ตัดตัวซ้ำออก 781 ก็เหลือ 781 นะคะ 904 นี่นะคะ เหลือ 781 904 นี่คือครบบนนะคะ ครบบนนะคะ อ้าว เอาไปพินิจพิจารณา แอดหาสมุดดับไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเจอค่อยตัดออกนะคะ เดี๋ยวตัดออกตอนไหนค่อยว่ากันนะคะ ลืมเลขดับเจ้าของค่ะ โอ้ย วันสงกรานต์เลยค่ะ แต่ว่าก็ว่างว่างๆ แอดก็แวบเข้ามาทำคลิปทำแนวทางให้ FC นะคะ ได้ไปเที่ยวไหนกันไหมเนาะสงกรานต์นะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ หลังสงกรานต์เนาะ มีเงินใช้กันนะคะทุกคน หมานเฮงปังร่ำรวยกันนะคะ มีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดนะคะ แบ่งปันกันได้นะคะ เด่นบนแอดบางท่านเนาะอยากเห็นสถิติเด่นบนแอดนี่ค่ะ เด่นบนแอดกับเด่นบนล้านนะคะ เอาเป็นรูปเป็นร่างชนกันนะคะ เข้ามาแล้ว 5 งวดติดนะคะ บนนะคะ 5 งวดติดนะคะทุกคน อุ้ยขอให้มาอีกเนาะ 781 โอ้ แต่ว่าแอดอัน แอดมักอันนี้ค่ะเด้ มักตัวใดแอด แอดมักคู่โตค่ะ ชอบทุกตัวเลยนะคะ บ่แม่นสิมา 11 อีกบ่ค่ะ งวดก่อนนะคะ เข้าเนี่ย เข้าชนเด่นเลยนะคะ 1 แล้วก็เจาะเข้า 11 แล้วก็ตัวเน้นเลย งวดก่อนนี่เน้น 7 คู่นะคะ งวดนี้มันก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเด่นมันมี 2 ตัว แอดก็มันเน้น มันเด่นตัวไหน แอดก็วงกลมตัวนั้นนะคะ อันนี้มันเด่น 3 ตัวเลยนะคะ 781 นะคะ 781 บนค่ะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ รู้แค่ว่ามันเป็นบนนะคะ ขอให้มันเป็นบนจริงๆนะคะ อย่าลงล่างนะคะ ตัวนี้คือชนแล้วค่ะ 781 นะคะ 781 นี่ชนกันแล้วนะคะ คือเป็นตะเลิดแท้ค่ะ 781 นะคะ 1 ก็สวยอีกเด้ 1 จะมาอีกบ่ จะมาสองตัวไหม หรือจะมาทั้งสามตัวบนเลยนะคะ หรือจะมาแค่หนึ่งตัวนะคะ เราต้องรอดูนะคะ เพราะว่าเขาชนกันมาอย่างนี้นะคะ เขาชนกันมาอย่างนี้ ตุ้มตั้มสนั่นเมืองแล้วค่ะทุกคน ตุ้มตั้มสนั่นเมืองนะคะ ตุ้มตั้มสนั่นเมืองค่ะ เอฟซีแฮงจอบแต่แอดมักตัวใด แอดมักตัวใดว่าซั่น เอฟซีจอบอยู่ รอในชุดสรุปนะคะ สิแง้มบ่ <laughs> ถามแอดเนาะ แอดก็มักทุกตัวค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็มีสตินะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ